ท่ามกลางการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลในอาเซียนครับ วันนี้เนี่ยความร่วมมือของไปรษณีย์ไทยและประเทศลาวกำลังก้าวสู่บทบาทสำคัญในการเชื่อมโลจิสติกส์ภูมิภาคของทั้งสองประเทศครับ โดยทั้งสองประเทศได้เปิดการประชุมความร่วมมือครั้งที่ 29 ที่นครหลวงเวียงจันทน์ครับ วางแผนยกระดับระบบขนส่งการค้าดิจิทัล เชื่อมไทยลาวจีนครับ รองรับตลาดอีคอมเมิร์ซที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว การประชุมในครั้งนี้นะครับก็ชูยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ตั้งแต่พัฒนาระบบความปลอดภัย การขยายบริการอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน การทำสแตมป์เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ ไปจนถึงการยกระดับบุคลากรของทั้งสองชาติครับ ด้านของผลประกอบการไปรษณีย์ไทย 9 เดือนแรกของปี 2568 ก็ทำรายได้ไปกว่า 1.68 หมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับ ถือได้ว่าเป็นการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเตรียมที่จะเดินหน้าพัฒนาเครือข่ายขนส่ง รวมถึงขยายบริการสู่ตลาดโลกในปี 2569 นี้ด้วยครับ ก้าวสู่ TrustedASEANBrand และผลักดันให้เศรษฐกิจ CLMV เดินหน้าสู่ยุคโลจิสติกส์ดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบครับ